ในมุมของ พันตำรวจเอกวิรุธมองว่าการที่ผู้กองแคทติดสปีดเร็วขนาดนี้ มันแปลกๆไหมฮะหรือมันก็เป็นไปตามขั้นตอนที่ปกติ
อืม เรื่องนี้มันเกิดความเข้าใจผิดนะฮะ เรื่องเร็วเนี่ยพูดโดยสรุปเลยว่าเรื่องการเลื่อนยศของเขาอ่ะไม่ได้เร็วหรอกนะครับ
ครับ อืม
แต่เราไปเข้าใจว่าเขาเลื่อนยศจาก10ตำรวจตรีมาเป็นร้อยตำรวจเอกนะฮะแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาเข้ามาด้วยคุณวุฒิปริญญาตรีปริญญาโท
อืม
นะฮะเพื่อมาบรรจุเป็นร้อยตำรวจตรีการที่มียศ10ตำรวจตรีเนี่ยเป็นชั่วคราวระหว่างที่ฝึกอบรมเท่านั้นฮะ
ครับ
เขาไม่ได้มาเลื่อนเป็นร้อยสิบตำรวจตรีโทเอกจ่าดาบแล้วก็ไปในร้อย
อืม อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เขาเลื่อนเนี่ยไปจนถึงร้อยตำรวจเอกมันก็ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ผิดปกติอะไร
ครับ
นะฮะแต่ประเด็นน่ะที่ควรจะพูดถึงกันก็คือว่าวิธีการเข้ามา
อืมอืม
ของเขา
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
แล้วก็อีกจำนวนมากเขาคงไม่ใช่น้องแคทนี่คนเดียว
ครับ
นะฮะก็คือว่าโดยหลักการเนี่ยการเข้าเป็นราชการเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในสังคมประชาธิปไตยในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เขามีหลักว่าจะต้องผ่านการสอบแข่งขัน
ครับ
นะฮะในทุกตำแหน่งข้าราชการพลเรือนปัจจุบันเนี่ยผ่านการสอบแข่งขัน
อืม
แทบทุกตำแหน่ง นะฮะเรียกว่า
อืม
99.99% เลย นะครับเหลือแต่ตำรวจเนี่ยที่เป็นองค์กรล้าหลังเป็นองค์กรที่
ครับ
ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบคุณธรรมนะฮะ
อา
ก็มีการบรรจุโดยที่ไม่ผ่านการสอบแข่งขันแบบนี้เยอะ
อืมครับ
เมื่อก่อนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะช่วง 6-7 ปีมาเนี่ยเยอะมาก
อืม อืม
นะครับก็คือไม่ต้องสอบแข่งกับใครอ่ะอยากจะเอาใครเข้ามาก็อ้างว่าเป็นคุณวุฒิขาดแคลนอะไรเงี้ยฮะครับ
คือ อาผมก็แทรกนิดเดียวครับพอดีว่าวันนี้มันมีท่อนหนึ่งที่ท่านโฆษกเขาได้ชี้แจงเอาไว้ก็คือว่าอย่างกรณีของผู้กองแคทเนี่ยอาจจะไม่ใช่
อืม
เรื่องของความขาดแคลนอะไรด้วยนะแต่ว่า
อืม
ตรงสเปคก็เลยคัดเลือกเข้ามาเลยแบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ชาวบ้านเขาสงสัยเหมือนกันว่าเอาอย่างงี้มันก็มีโอกาสที่จะใช้เส้นสายได้หรือเปล่าว่าอะก็จิ้มมาเลยคนนี้ตรงสเปคก็เอามาเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะอันนี้อันตรายฮะไอ้คำว่าตรงสเปคเนี่ยสเปคอะไรล่ะ
อืม
<laughs> นะฮะสเปคในการทำงานอะไร
<laughs>
ถูกไหมครับ
ครับ
มันไม่ได้นะครับจะมาพูดมั่วๆแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่แสดงว่าเขาแถไปไม่ได้ในเรื่องคุณวุฒิขาดแคลน
เออ
ผมขอเรียนนะครับว่าคุณวุฒิขาดแคลนเนี่ยคือถ้าคุณวุฒิขาดแคลนเนี่ยเขาคงแถไปในเรื่องคุณวุฒิขาดแคลนแล้วแต่นี่
อืม ครับ อือๆๆ
นิเทศศาสตร์เนี่ยไม่ใช่คุณวุฒิขาดแคลนตามบัญชีวุฒิขาดแคลนของกพเขาขึ้นบัญชีไว้เช่นแพทย์สัตวแพทย์วิศวกรรมศาสตร์อะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะ
อืม
คือหมายความว่าเปิดรับตำรวจเนี่ยหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งจะไม่มีคนมาสมัครอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นะฮะแต่นิเทศศาสตร์เนี่ยไม่ใช่คุณวุฒิขาดแคลนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ทราบนะเขาตอบอย่างนี้นะก็เพิ่งทราบ
อ๋อ ครับ
ว่าเขาอธิบายว่าสเปคเนี่ยแต่ไม่ใช่เรื่องคุณวุฒิขาดแคลน
อา
แล้วอะไรล่ะ
ครับ
นะฮะแล้วเขาคัดเลือกจากคนหลายๆคนหรือเปล่าหรือว่าเขาให้คุณแคทเนี่ยมาสมัครคนเดียว
อืม
ถูกไหมฮะหรือ
<chuckles> ครับ
ไอ้คุณวุฒิของเขานี่คืออะไรคือมาเดินประกวดกันหรือไงแล้วก็น้องแคทเข้าตาที่สุด
อ๋อ
หรือยังไง
ครับอืมๆคือ
ถูกไหมครับ ใช่คุณแคทเนี่ยก็อาจจะมีความ
อ้อๆ
สามารถนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาแต่ว่าได้เปิดโอกาสให้คนอื่นๆเขาเข้ามาสอบแข่งขันไหม
อือๆๆๆอืมๆ อืมอืมๆๆๆคือ
นะฮะ และจริงๆเนี่ยต้องใช้คำว่าสอบแข่งขันต้องมีการสอบข้อเขียนนู่นนี่นี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ถ้าผ่านได้
ครับ
ก็แฟร์นะฮะแต่ไอการคัดเลือกเนี่ย
อืม
มันนำไปสู่ความมั่วได้เยอะ
<chuckles>
นะฮะ
ครับ
ใครคัดใครเลือกล่ะ
อืมๆๆๆๆๆนั่นน่ะสิครับ
ใช่ไหมฮะ ใครคัดใครเลือก
ใช่ๆ
ขาวๆหน่อยสูงๆหน่อยสวยๆหน่อย
อุ๊ย
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<chuckles> อ๋อนี่เดี๋ยวนะ
ถูกไหมครับ นะฮะ
ผมขอแทรกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับพอดีว่าวันก่อนเนี่ยผมได้รับข้อมูลมามีคนบอกว่าคนที่จะเลือกอันนี้ผมมาเชื่อมโยงเอาเองนะต้องเรียน
อืม อืม อืมอืม
ทาง ท่านวิรุตด้วยนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะฮะคือวันก่อนเนี่ยมีคนบอกว่าคนที่จะมาอยู่ในหลักสูตรกอสได้หรือมาอย่างนี้ได้เนี่ยต้องไปถามผบตรคนเดียว
อืม
แปลว่าผบเป็นคนจิ้มเองหรือเปล่าฮะถ้าอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อแน่นอนครับ อำนาจเนี้ยนะฮะผบตรเขาสงวนไว้นานมาแล้วทุกยุคทุกสมัย
อุ๊ย เหรอฮะ
30-40 ปีมาแล้วจะบรรจุแบบเนี้ยนะฮะให้เป็นอำนาจของผบตรคนเดียวเขาไม่ได้มอบรองเลยคนไหนเลย
อืม ครับ
พวกรองผบตรผู้ช่วยอะไรจะเอาลูกเข้ามาเป็นตำรวจก็ต้องไปขอผบตร
อ๋อ
ว่าต้องการเอาลูกเข้ามาเป็นตำรวจนะฮะ
ครับ
ช่วยอนุมัติอนุญาตหน่อย นะครับมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องนะฮะเพราะต้องอย่าลืมว่าสังคม
อ๋อ ครับ
นะฮะประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะทุกคนต้องมีความเสมอภาคกันในเรื่องของโอกาสต่างๆ
อืม ครับ
และทุกหน่วยงานเนี่ยนะฮะพลเรือนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่มีช่องทางเข้าแบบนี้แล้วนะ
อืม
ยังเหลือแต่ตำรวจนี่แหละนะฮะที่ยังโบราณที่ยังล้าหลัง
อืมๆครับ อืม
ยังเปิดช่องนี้เอาไว้เนื่องจากตำรวจเขาไม่ได้ขึ้นต่อ ข้าราชการพลเรือนหรือกพเหมือนเดิม
ครับ อืม
สมัยที่ตำรวจอยู่กับกระทรวงมหาดไทยยังต้องไปพิงอยู่กับพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนนะครับ
ครับ
ก็ยังทำแบบนี้ไม่ได้ก็จะต้องผ่านเกณฑ์ของกพผ่านการตรวจสอบของกพแต่ปัจจุบันเนี่ยตำรวจเขาอยากจะกำหนดอะไรก็กำหนดได้คล้ายๆกับทหารไปแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เหลือแต่ตำรวจกับทหารตำรวจนี่หนักกว่าทหารอีกนะ
อืม
ฮะคล้ายๆกันเลยคือเอาอยากจะเข้าใครใครเข้าก็เข้า
อืม ครับ
ลูกหลานก็อุปถัมภ์กันเข้าไป
อา
คุณสมบัติของคนที่จะเข้าด้วยวิธีพิเศษแบบนี้นะฮะดูวิธีไม่ต้องผ่านการสอบแข่งขันเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะต้องมี3ลักษณะในของตำรวจเนี่ยนะ
อาครับๆ
ไม่ลักษณะไหนก็ลักษณะหนึ่งหนึ่งพ่อแม่รวย
อา อุ๊ย <chuckles> อ้าวหนึ่งนี่ไม่ใช่พ่อแม่เป็นตำรวจแล้วเสียชีวิตในหน้าที่เหรอครับ
นะฮะ <laughs> ต้อง อันนั้นก็ข้อหนึ่งไงข้อหนึ่งที่เขาเขียนไว้พ่อแม่เสียชีวิตในหน้าที่นะแต่ว่าความจริงอันนี้ก็ต้องควรจะเอาออกไปเพราะเสียชีวิตในหน้าที่เนี่ยจริงๆนะฮะก็ตอบแทนกันไปในเรื่องสิทธิประโยชน์อะไรก็ว่าไปแต่ไม่ใช่ว่าเอาลูกเข้ามาเป็นเพราะว่า
อาๆ แต่ในความเป็นจริง เออ ครับ
เราในฐานะประชาชนนะครับ
อืม
เรารับคนเข้ามาเป็นตำรวจเราก็หวังให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพใช่ไหมเอาคนที่เก่งที่สุดดีที่สุดเข้ามารักษากฎหมาย
ครับ อืม
นะครับไม่ใช่เอาเป็นการตอบแทนนะฮะซึ่งมันจะต้องเปลี่ยนไปละเดิมหลักคิดอาจจะคิดว่าพ่อตายในหน้าที่เอาลูกเข้าเป็นตำรวจเอาแล้วเกิดลูกทำงานทำการไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ
อืม
นะฮะ
อือๆๆ
แล้วก็ไอ้คุณสมบัติความเป็นนักกีฬาทำคุณประโยชน์นี่ก็เปิดช่องให้มั่ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไปโทษ
<chuckles> อ้าวมันก็ มันเห็นอยู่แล้วหรือเปล่าครับอ้าวว่าคนนี้ไปติดทีมชาติได้เหรียญอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยมันพอจะได้ไหมครับมันก็เห็นๆอยู่นะบางทีใช่ไหมครับ
เราเอาคนเข้าเป็นตำรวจนี่มารักษากฎหมายนะเราไม่ได้เอามาเตะฟุตบอลนะ
<laughs> พูดอย่างงี้บางคนอาจจะสะดุ้งอยู่นะครับตอนเนี้ย
แล้วก็ใช่สิ
<chuckles> เออ
ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทั้งตำรวจปัจจุบันก็ไปเล่นกีฬากันเป็นอาชีพ ทั้งนักกีฬาก็เข้ามาเป็นตำรวจแล้วก็ไม่ได้มาทำงานตำรวจ
เออ
นะ กรมตำรวจเปลี่ยนเป็นอะไรจะเป็นสโมสรฟุตบอลหรืออะไรหรือจะไปเอาดีทางถ้วยชิงแชมป์อะไรมันไม่ใช่วัตถุประสงค์นะฮะ
ครับอื
ต้องตั้งหลักคิดกันใหม่นะ
มๆๆๆ
คุณไปชนะเหรียญเหลืออะไรก็ว่ากันไป
อาแล้ว
คุณอยากจะมาเป็นนะฮะตำรวจคุณก็ต้องสอบ
ครับ
ให้ได้คุณสมบัติแบบตำรวจไม่ใช่มาถึงกฎหมายก็ไม่รู้เอาแต่ชกมวยอ้าว
อืม ครับ
หรือว่านะเตะตะกร้อแล้วมาเป็นตำรวจ
<laughs> ครับ คือเอาอย่างงี้คือก่อนหน้าเนี้ยเราก็จะเห็นหลายๆคนเวลาไปคว้าเหรียญโอลิมปิกมาได้เนี่ยก็จะมาประดับยศอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นกรณีคุณมนัสบุญจำนงคุณวรพจน์เพชรขึ้นที่ได้เหรียญโอลิมปิกมา
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าทั้งสองท่านเนี่ยล่าสุดก็คือออกมาโพสต์เหมือนกันว่าเฮ้ยผมอยู่ตำแหน่งเดิมยศเดิมมา23ปีผมจบปโทด้วยเนี่ย แต่ว่าทำไมอะทำไมโอกาสผมไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่ได้เลื่อนบ้างผมยังอยู่ตำแหน่งเดิมเลยตรงนี้นี่มันยังไงครับ
ก็เป็นธรรมดาแหละครับเวลาดังเนี่ยเขาก็แห่แหน
อืม
ตอนนี้คุณมนัสก็ไม่มีใครรู้จักแล้วนี่ฮะไม่ได้ชกอะไรที่ไหนแล้ว
อืม
ถูกไหมครับก็เขาก็ไม่ได้สนใจ
<laughs> ครับ
นะฮะคุณมนัสเนี่ยเขาเข้ามาน่าจะโดยคุณวุฒิม.6
อืม
นะ คือการเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่บรรจุคุณวุฒิคุณก็ต้องได้ด้วยนะฮะคุณวุฒิต้องได้ด้วย
ครับ อืม อืมอือๆๆ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จริงๆเขาก็ต้องคุณมนัสเนี่ยเขาก็ต้องสอบเลื่อน นะฮะต้องสอบหาโอกาสเขาคงสอบไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อ๋อแล้ว
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งเรื่องของ
ไอ้อีกคำถาม ครับ
ครับเชิญ
เชิญครับเชิญครับ คืออย่างงี้นิดหนึ่งครับพอดีว่าคือพอผมเล่าข่าวเนี้ยหรือว่าพูดคุยกับเรื่องราวเนี้ยมันจะมีคอมเมนต์หนึ่งที่จะขึ้นมาเสมอเลยครับก็คือ
อืม
คนจะถามว่าแปลว่าทุกคนที่มีวุฒิปริญญาโทเนี่ยสามารถเป็นแบบผู้กองแคทได้ไหมไอ้คอมเมนต์ลักษณะเนี้ยจะเยอะมากจริงๆครับ
อืม อ๋อไม่ได้ครับ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะฮะพ่อต้องรวยก็มีคนฝากฝัง
ครับ
นะฮะ ต้องเป็นคนสวยรูปร่างหน้าตาดี อืม
<chuckles>
ก็ต้องมีข้อใดข้อหนึ่งนะ
อันนี้
อืม
อ๋ออันนี้เป็นการตอบที่หลายคนบอกว่าสเปกพิเศษที่ว่าที่ต้องคัดเลือกเนี่ยคือเป็นอย่างงี้หรือเปล่าครับถ้าอย่างงั้น
แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็ลองไปดูดิที่บรรจุกันมาก็แนวนี้ทั้งนั้นแหละมีลูกคนจนได้บรรจุไหม
อืมอื
อืม
มๆๆๆคือแหมตรงนี้
นี่แหละครับลูกคนจนเพราะเราเห็นแต่มีใช่ไหมฮะ มีแฟนดารานู่นนี่แล้วลูกเสียลูกคนนั้นคนนี้อยากจะมีเครื่องแบบตังก็มีแล้วก็อยากจะมีเครื่องแบบ
ครับ
นะฮะพกปืนได้ทั่วไทยโดยไม่ถูกตำรวจจับ
ครับ
นะครับขับรถก็ตำรวจก็ไม่จับก็เป็นที่อะไรฮะเป็นอาชีพที่เป็นที่ต้องการของคนหนุ่มสาวจำนวนมากเห็นไหมฮะพอเข้ามาแล้วก็ทำแต่งตัวเก๋ไก๋
ครับ อืม อืม
พกปืนโน่นนี่ นะฮะแล้วคนพวกนี้อ่ะจริงๆก็ไม่ได้ทำงานตำรวจแท้ๆจริงๆก็คือการตรวจตาป้องกันอาชญากรรมแล้วก็การสอบสวนโดยเฉพาะพนักงานสอบสวนเนี่ยเคยเห็นใครบรรจุเข้ามาแบบนี้
คือ <chuckles> อืม ครับ
แบบไม่ผ่านการสอบแข่งขันแล้วมาเป็นพนักงานสอบสวนไหม
อืมแต่เอางี้
ไม่มี
ผมอ้างจากคำของท่านโฆษกได้ไหมครับว่าเขาบอกว่า
อืม อืม
ตำรวจเนี่ยมีหลายหน่วยมีหลายหน้าที่ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องมาถือปืนจับโจรกันหมดเขาบอกอย่างเงี้ยครับพอจะฟังขึ้นไหม
อืมอืมอืม อืม อ๋อ มันก็ถูกอยู่นะฮะแต่ก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนเขาได้แข่งสิเมื่อถ้าแข่งกันเป็นธรรมแล้วเขาได้ไม่มีใครว่าอะไรนะ
ครับ อืม อืมอือๆๆๆ
ถูกไหมครับ นี่คนอื่นไม่มีโอกาสแข่งไง
ครับ
คนอื่นเขาก็อยากเป็นตำรวจคืออาชีพตำรวจเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ใครบอกว่าโอ้โหมันแย่เงินเดือนมันไม่จริงหรอกนะครับมันเป็นอาชีพที่สบายจะตายไปในทัศนะผมนะ
ครับ
ครับมีความมั่นคงโดยเฉพาะสังคมปัจจุบันอาชีพของเอกชนก็ไม่มีความมั่นคงเท่าไหร่ ตำรวจเนี่ยแม้จะเงินเดือนอาจจะไม่ได้สูงเท่าอาชีพที่หวือหวาแต่ก็มีความมั่นคงบำนาญนู่นนี่
อืม ครับ อืม
นะครับมีโอ้สารพัด
ครับอืมๆ
งานก็ไม่ได้หนักอย่างที่หลายคนเข้าใจแม้กระทั่งจะเป็นหน่วยปฏิบัติการก็เถอะ
ครับ
พยาบาลแพทย์พยาบาลในงานหนักกว่าตำรวจเนี่ยผมว่า10 เท่านะ
อืม <chuckles> ครับ
อืม
เออๆถ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุก
อย่างงั้นเอาอย่างงี้ อา
ครับโดยเฉพาะคนรวยๆเนี่ย
เชิญเชิญเชิญต่อครับเชิญ อา
คนจนๆนะคนรวยๆเนี่ยก็อยากเป็นตำรวจลูกคนรวย
อืม
นะฮะอืม
ครับ
ครับครับ
อืมๆถ้าอย่างงั้นเอางี้ครับเพื่อความเป็นธรรมกับผู้กองแคทด้วยนะเนื่องจากว่าวันนี้ผู้กองก็ไม่ได้มาอยู่ในรายการกับเราเพื่อความเป็นธรรมกับผู้กองแคทเนี่ยถ้าเราดูจากคุณลักษณะ
อืม อืม
ของ
อืม
การที่จะเข้ามาเรียนกอส3ข้อเนี่ยโอเคเรื่องปตรีปโทปเอกอะไรเนี่ยอันนี้ผ่านไปแล้วแต่ว่าถ้ามาดูจาก3ข้อเนี่ยพ่อแม่เป็นตำรวจเสียชีวิตในหน้าที่
อืม อืมอืม อืม อืม
ขาดแคลนบุคลากรแล้วก็ข้อ3 คือทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติในมุมของ
อืมอืม อืม อืม อืม
ท่านวิรุธคิดว่าผู้กองแคทเข้าข้อไหนฮะ
อืม เขาคงจะเข้ามีลักษณะพิเศษแล้วครับเพราะไม่ใช่คุณวุฒิขาดแคลนเวลานี้จะไปอิงอ้างเป็นคุณวุฒิขาดแคลนเหมือน อะไรนะกรศศิอะไรนั่นก็ไม่ใช่นะอันนั้นก็แถไปเป็นคุณวุฒิขาดแคลนแล้วก็ไม่ใช่
อ๋อที่เป็นข่าวตอนนั้นอา ครับ
นะมะแต่อันเนี้ยเขาก็ไม่พูดเดิมว่าเป็นคุณวุฒิขาดแคลนเพราะว่ามันจะชัดเลยว่ามันไม่ใช่เพราะมันไม่อยู่ในบัญชีคุณวุฒิเนี้ยไม่ใช่ขาดแคลนก็ออกไปเป็นเรื่องของ มีคุณพิเศษอะไรต่างๆแบบนี้
อืมๆ อ๋ออา
มันก็เป็นช่องนะฮะแล้วใครเป็นคนชี้ล่ะคุณสมบัติพิเศษตรงเนี้ย
ครับ อืมอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นใช่ไหมครับทีนี้
ครับ
ประเด็นหนึ่งที่คนมาเทียบกันเยอะก็คือว่าอย่างผู้กองเนี่ยโอเคบางท่านอาจจะว่าเร็วบางท่านก็บอกว่าเป็นไปตามขั้นตอนตามช่องที่มันมีโอกาสเปิดให้ใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม อืมอืม
พอคนเขาไปเทียบกับหลักสูตรนายร้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรียนตั้ง4ปีสอบก็ยากปีหนึ่งก็200 คนแต่กอสเนี่ย4เดือน
อืม
ได้แล้วเรียบร้อย
อืม
คือบางคนก็บอกว่าอุ๊ยอย่างงี้มันก็ไม่แฟร์กับคนที่เรียนนายร้อยหรือเปล่าครับ
หลักสูตรการ เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะไม่ว่าระดับใดเนี่ยมันจะต้องยกเครื่องใหญ่นะครับ
ครับ
นะฮะการรับคนเข้ามาเป็นนายร้อยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนร้อยตำรวจเองนะฮะที่เรียนเตรียมทหาร2ปีมาเรียนโรงเรียนร้อยอีก4ปี6ปีเนี่ยมันจำเป็นไหม
อืม
มันก็ไม่จำเป็นนะครับงานตำรวจมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น
อืม
นะฮะรับคนจบมหาวิทยาลัยเนี่ยถูกแล้วแต่จะต้องผ่านการสอบแข่งขันที่เป็นธรรม
ครับ อืมๆ อืม
นะครับเท่านั้นเอง นะฮะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะฮะทุกคนจะต้องเริ่มจากเบสิกเลยจบปริญญาตรีนะฮะแล้วเข้ามาเป็นตำรวจระดับปฏิบัติการซึ่งผมไม่อยากจะเรียกว่าชั้นประทวนมันควรจะเลิกเรียกว่าชั้นประทวน
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเราเอา
ครับ
concept ทหารมาใช้มีสัญญาบัตรประทวนแบ่งชนชั้นกัน นะฮะตำรวจก็ที่อยู่ๆก็ไม่อยากจะเป็นไม่อยากจะอยู่ในสภาพคำว่าชั้นประทวน
อือๆๆ อืมครับ
ทุกคนก็พยายามจะหนีไปเป็นสัญญาบัตร
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแต่งานของตำรวจจริงๆมันอยู่ที่เขาเรียกว่าชั้นประทวนนี่แหละ
ครับ อืมอือๆๆ
นะฮะ ขอเรียกว่าระดับปฏิบัติการจริงๆจะต้องเปลี่ยนเป็นระดับปฏิบัติการ1 2 3นะฮะแล้วปริญญาตรีเข้ามาเริ่มหมดแล้วก็ไทยครบ5ปี7ปีก็สอบแข่งขันกันแล้วก็เลื่อนไปเป็นหัวหน้าเป็นลำดับลำดับไป
ครับ
มันก็จะเป็นธรรม
อืม
ไม่ใช่พวกหนึ่งแม้เป็นนายร้อยมาก็ไม่รู้ชีวิตของตำรวจข้างล่าง และพวกข้างล่างเนี่ยก็มักจะเป็นคนยากคนจนนะฮะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าชั้นประทวนเนี่ยแล้วก็ไม่มีโอกาสจะเลื่อน
อืม
เป็นนายร้อยได้ง่ายๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นนายร้อยก็ ลองดูอเมริกาดิฮะ
ครับ
เขาไม่เห็นที่เราจะเป็นนายร้อยกันเลย
อืมๆ
ถูกไหมฮะเขาเป็นอะไรเนี่ยตำรวจระดับกันจริงๆเขาไม่เรียกจ่าเจออะไรด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ครับ
เขาเรียกเป็นซีเนียร์เป็นนู่นเป็นนี่ต่างๆเห็นไหมฮะเขามีขีดความสามารถในการทำอะไรเยอะแยะมากมายเลย
อืม
แต่ของเราเนี่ยเราไปจัดโครงสร้างแบบทหารไงฮะ
ครับ
นะครับอย่างโรงเรียนตำรวจเนี่ย
อืม
เราส่งไปเรียนเตรียมทหาร2 ปีอ่ะเอาไปทำไมไปเรียนตรงนั้นทำไมเขาได้เขาเตรียมทหารนะเขาไม่ได้เตรียมตำรวจนะ
อาๆๆๆครับ
เคยคิดไหมฮะ
อืม
ทหารเนี่ยนะฮะทหารเนี่ยเขาฝึกฆ่าคนนะ
อืมๆ ครับอื
นะฮะอาชีพเขาอะฝึกฆ่าคนฆ่าให้มีประสิทธิภาพตามคำสั่งของผู้ชา
มๆๆ ครับ อืม
แต่ตำรวจเนี่ยฝึกรักษานะฮะรักษากฎหมายรักษาชีวิตคนรักษาความยุติธรรม
ครับ อืมๆ ครับ
เอาไปเรียนตรงนั้นก็ผิดแล้ว
อืม
เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยผมก็ ดีใจนะฮะที่เห็นคุณชัยธวัฒน์เขาก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าไม่ควรจะไปเรียนเตรียมทหาร
ครับ อื
แล้วก็
มๆ
โรงเรียนร้อยตำรวจเนี่ยหลักสูตรเนี่ยก็ไม่ควรจะมีด้วยซ้ำไปก็รับพวกจบมหาวิทยาลัยเข้าไปจบโดยเพราะกฎหมาย
ครับ อืม
นะฮะตำรวจต้องใช้กฎหมายเป็นหลักนะครับต้องอยู่กฎหมายต้องมีหลักนิติธรรม
ครับ
ไม่ใช่ฝึกกันแบบทหารแล้วก็เอามาทำงานตำรวจ
อืม ครับครับ
นั้นตำรวจไม่จำเป็นจะต้องฝึกกัน6 ปี7 ปีหรืออบรมกัน3 ปี4 ปีไม่หรอกครับ เต็มที่ก็ 1 ปีรับจบมหาวิทยาลัยซึ่งความรู้กฎหมายเขาก็มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืมๆๆ ครับ
แล้วเอามาเพียงแต่ว่าการจะเข้าเนี่ยต้องผ่านการสอบแข่งขัน
อืม อืมๆใช่ครับ
ไม่ใช่เลือกเอาคนนี้หุ่นดีคนนี้หล่อคนนี้นะเป็นนักมวย มัน
<chuckles>
ก็จะเกิดปัญหาไง
อืมๆๆๆถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตกลับมาเจาะที่เรื่องของกอสนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคือ
ครับ
วันเนี้ยมีข่าวออกมาว่า ก่อนหน้าเนี้ยสื่อแทบทุกสื่อก็จะรายงานตรงกันว่ากอสเนี่ยมันมาจากในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงท่านเป็นผบตร
ครับ อืม อืมอืม
แต่ปรากฏ วันเนี้ยทางคุณสมยศเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีมาก่อนหน้าผมแล้วแต่มันไม่ได้เรียกว่ากอส แล้วอาจจะพูดไปถึงยุคของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ว่าปีนั้นนี่มันรับกันตั้งหลายพันนะอะไรแบบเนี้ยตรงนี้ในมุมของคุณวิรุธมองยังไงครับว่าตกลงเราต้องไปตามหาไหมว่าไอ้หลักสูตรนี้มันเริ่มมาจากใครมันมายังไงแล้วแต่ละยุคของผบตรเขายังไงอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม อ๋อ โอ้ไม่ใช่หรอกครับหลักสูตรกอสเนี่ยมันหมายความว่า
อืม
คือมันมีมาตั้ง40 ปีแล้วมั้งครับกอสเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
คือเป็นหลักสูตรที่ว่ารวมไว้นะฮะคนที่รับมาแบบอย่างเงี้ยเข้าโดยที่ไม่ได้ผ่านการสอบแข่งขันแบบเป็น จำนวนมากๆ200-300 คนเนี่ย นะฮะก็ใครสมัครเข้ามาก็เก็บไว้ขึ้นบัญชีไว้รวมไว้แล้วก็ปีหนึ่งหรือ2
ครับ อืม
ปีเขาจะเปิดอบรมเนี่ยเขาเรียกว่ากอสแล้วก็รวมไปอบรมพร้อมกันทีละ200-300 คน นะฮะ
อืม
ไม่มีหรอกครับไอ้ 6,000 7,000 อันนั้นเป็นเรื่องของ
อ๋อไม่มี
ตำรวจอะไรที่นั่นนะฮะที่สอบแข่งขันเขาเรียก
ครับ
7,000/1 7,000/2 อะไรคนละเรื่องกันครับครับ
อืม ครับๆถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย คนที่เขาตั้งข้อสังเกตอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละครับว่าเอ๊ะคนที่มาเรียนกอสเนี่ยก็มีแต่ลูกหลานคนดังใช่ไหมครับคนจนๆก็ไม่ได้เรียนหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่ามันถึงขนาดมีการตั้งคำถามเลยว่า เรายุบเลยได้ไหมเพราะว่าหลายๆคนอย่างคุณชูวิทย์ก็ออกมาบอกนะครับว่าแก๊งสีเทาทั้งหลายเนี่ยก็มาจากกอสอย่างเงี้ยสารวัตรซัวอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนหรือเรายุบหรือเราทำใหม่หรือยังไงดีครับตรงนี้
คือรัฐบาลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเมื่อแยกออกจากกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ยอำนาจตำรวจเวลานี้อยู่ผบ.ตร.เนี่ยขึ้นกับนายกรัฐมนตรีคนเดียวนะฮะและนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีเวลามาดูแลปัญหาแบบนี้หรอก
ครับ
นะครับ
อืม
ก็ไปปล่อยให้ผบ.ตร.เขาบริหารเจอผบ.ตร.ดีเป็นคนมีคุณธรรมมีความละอายใจก็ดีเจอผบ.ตร.ที่เป็นคนขี้โกงละโมบโลภมากหรือไม่มีคุณธรรม เขาก็บรรจุแหลกลานเลยนะฮะ
อ๋อ
นะแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นลูกนายบ่อนก็เข้านะ
<chuckles> ครับ
นะฮะเราไปเช็คดูสิลองเช็คย้อนหลังดูสิไอ้เรื่องคนมีเงินเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว นะฮะคนจนๆน่ะ
อันนี้ต้องไปเช็ค
คนจนๆน่ะเขาจะให้เหรอ
ดูด้วยไหมครับว่ายุคใคร
อ๋อไปสืบดูฮะสืบดูพูดให้ตื่นเต้นไว้ต้องไปสืบดูสิ
<laughs> <laughs> อ๋อ
เขาบอกเข้ามาเป็นอย่างน้อยๆก็600-700
สืบไม่ยาก
คน
อืมอื
นะฮะ นะ
อๆๆๆ
แล้วอย่างนี้ต้องตั้งคำถามว่า
อืม ครับ
คนรวยๆลูกเฒ่าแก่ลูกคหบดีอะไรต่างนักการเมืองที่อยากเป็นตำรวจเพราะว่าแม่พ่อแม่ก็จะมีสตังค์นะ บางทีเขาอยากเป็นตำรวจ
ครับ
อยากเป็นตำรวจอยากได้พกปืนทั่วไทยนะฮะอยากอะไรก็แล้วแต่อวดสาวในช่วงเนี้ย
อืม อืม ครับ
นะครับเมื่อเขาได้เป็นเนี่ยพ่อแม่เขามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาจะไม่ตอบแทนเหรอ
ครับ อา
ตอบไหมคิดว่า เขาตอบแทนไหมฮะ
อา อาๆๆๆอา
ถูกไหมฮะอย่างน้อยก็เป็นบุญเป็นคุณกันไม่ว่าจะในรูปแบบใด
ใช่ใช่ ใช่
นะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นช่องทางของการสร้าง อิทธิพลของผบ.ตร.ด้วย นะครับ
หมายถึงยังไงนะครับหมายถึงว่าผบตร
ให้ สร้างอิทธิพลหมายความว่าคนนั้นก็มาขอนะฮะอ้าวลูกฉันอยากเป็นก็มาขอผบ.ตร.ผบ.ตร.ก็เดี๋ยวจัดให้
เออ
ก็เป็นบุญคุณละ
อ๋อ อาๆๆ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรสสลูกสสก็ดีนักการเมืองลูกประธานการมาธิการอะไรที่จะมีบทบาทต่อการตรวจสอบตำรวจ เพราะอย่างนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าอาชีพตำรวจเนี่ยมันดึงดูดนะฮะ
ครับ อืม
ตำรวจประเทศไทยเนี่ยเป็นข้าราชการเป็นตำรวจที่มีอำนาจมาก ในทัศนะผมนะใครค้านก็ลองไปตรวจสอบดูผมคิดว่าเป็นตำรวจที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก
ครับ อย่างงั้นเลยเหรอครับ
นะ มีอิทธิพลมีทั้งอำนาจและอิทธิพลมากที่สุดในโลก
เออ
มากยังไง
ครับ
คือรวมศูนย์อำนาจทุกสิ่งทุกอย่างตำรวจเนี่ย นะฮะทุกหน่วยเลยอยู่กับตำรวจแห่งชาติ
อืม
แล้วซ้ำยังผูกขาดอำนาจสอบสวนอีกตำรวจมีอำนาจสอบสวนโดยที่ไม่มีใครเข้าตรวจสอบการสอบสวนเขาได้เลย
ครับ อืม ครับ
แม้กระทั่งอัยการ
อืม
หมายถึงระหว่างสอบสวนนะ
อืมๆครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็จะทำอะไรก็ได้หมดแหละ นะฮะ
อืม
จะปั้นสำนวนไงก็ได้หมด
อื
นะเขียนนิยายส่งอัยการอ่านยังไงก็ได้หมด
มๆๆๆ อืมอืมๆ
มีอิทธิพลไหมล่ะฮะ
ครับอืม
อืม
โอ้คือพอฟังดูแล้วเนี่ย เราคงจะต้องปฏิรูปตำรวจแบบครั้งยิ่งใหญ่เลยไหมครับหรือว่ายังไงดีซึ่งจริงๆแล้วอะด้วยความเคารพนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนที่ท่านปฏิวัติรัฐประหารเข้ามาเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจที่จะปฏิรูปในหลายๆเรื่องนะครับแต่นี่โอ้โฮมันก็ผ่านมา8-9ปีแล้ววันนี้เราก็ยังคุยกันเรื่องปฏิรูปวงการตำรวจอยู่เลยนะครับ
ครับ อืม ก็ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยท่านก็ไม่ได้เข้าใจอะไรท่านก็ไม่ได้ทำอะไรไม่มีความตั้งใจจริงที่จะทำแล้วท่านก็ไม่มีความรู้ความเข้าใจที่จะทำ
อืม ครับ
ตัวอย่างง่ายๆเรื่องส่วยสติ๊กเกอร์ที่มีปัญหาเป็นประเด็นอยู่ขณะนี้นะฮะผมเพิ่งได้ยินท่านพูดเมื่อ2
อา ครับ
วันก่อน ท่านบอกมันมีปัญหามันมีคนให้อ่ะ
อืม อืมๆ
ท่านแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยตำรวจเรามันแย่นะมันไปรับส่วยนะท่านบอกปัญหาอยู่ที่คนให้
<chuckles> เออ <laughs> ครับ
มันจบข่าวไหมล่ะฮะจบข่าวเลยไหม
ครับ
อืม
<laughs> ครับอ้าว ไหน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 ๆก็มาถึงนี่แล้วขออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคำถามท้ายๆแล้วคือณวันนี้พอข่าวเกี่ยวกับตำรวจที่มันไม่ค่อยจะดีหรือแม้กระทั่งไอ้เรื่องกอสเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็เลยโดนโยงไปถึงเรื่องตั๋วช้างที่คุณรังสิมันต์โรมเคยพูดเอาไว้แล้วครั้งนี้เนี่ยคุณรังสิมันต์ก็บอกว่าเฮ้ยมันยิ่งกว่าตั๋วช้างอีกนะในมุมของท่านวิรุฬมองยังไงครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม มันก็คล้ายๆกันแหละครับนะฮะ
อืม
มันก็คล้ายๆกันก็มีส่วนนะฮะ
ครับ
อืม มีส่วนก็ไปเปิดช่องไว้เนี่ยฮะ
อืมๆ
ไม่ว่าตั๋วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าผบ.ตร.เนี่ยเป็นคนที่ดีมีคุณธรรมนะฮะก็กำหนดหลักเกณฑ์การแต่งตั้งการบรรจุแต่งตั้งให้มันชัดเจนไม่ใช่ว่าใครถือตั๋วไม่ว่าจะตั๋วช้างตั๋วม้าอะไรมาก็ทำได้
ครับ ครับ อืม
เราเนี่ยเอาง่ายๆยกตัวอย่างเนี่ยฮะ เราถือตั๋วช้างไปให้ไปขอเขาแต่งตั้งผู้พิพากษาอัยการได้ไหม
ครับอืม
ก็ไม่ได้นะ
ครับ
ยากนะ เพราะว่าเขาจะมีหลักเกณฑ์โอ้จะตั้งยังไงเพราะคนเขามีหลักเกณฑ์ที่เขาน่าจะละเอียดชัดเจนอ่ะไม่ใช่พูดมั่วๆถูกไหมฮะ
อืม อืม ครับ ครับ
ตั้งได้ไอ้คนตั้งก็เสี่ยงต่อความผิดอาญา ถูกไหมฮะผิดวินัยถูกฟ้องถูกร้อง
อืม
นะครับแต่ของตำรวจเนี่ยมันแต่งตั้งมันฟรีสไตล์ไงฮะ โดยเฉพาะไป
อืมอืม
เชื่อไปแยกอาวุโสกับความสามารถออกจากกัน
ครับ
นะทั้งที่ข้อเท็จจริงเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องเดียวกันนะคนทำงานมานานเนี่ยมันไม่เก่งกว่าคนทำงานมาน้อยกว่าเหรอโดยหลักการนะ
ครับ อืมอืมๆๆๆครับ
นี่เขาบอกว่าไม่รู้อะนะทำงานมานานก็มันเป็นเรื่องอาวุโสไม่ใช่เรื่องความสามารถอ้าวมันตลกไหม
อืม <chuckles>
ถูกไหมฮะ
ครับ
คนเป็นช่างกล้องมา10
อืม
ปีกับไอ้คนเป็นช่างกล้อง3 ปีบอกไอ้ช่างกล้อง3 ปีมันเก่งกว่าถ้าองค์กรไหนทำงาน3 ปีเก่งกว่าทำงาน10 ปีนะ องค์กรนั้นก็วิปริตวิบัตินะก็แสดงว่าไอ้10
ครับ
ปีทำอะไรของมันก็ไม่รู้
<laughs> ทำอะไรอยู่ตอน10ปี
ใช่ไหมฮะยังไม่เก่งเลยยังไม่เก่งเท่าไอ้คน3
<laughs>
ปีซึ่งอาจจะมีนะแต่นี่เราพูดโดยหลักการถูกไหมฮะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเราได้ผบ.
อืม
ตร.ที่มีคุณธรรม แล้วมีความรู้นะฮะแต่ทุกวันนี้ก็ทราบดีว่าตำรวจเนี่ยนะฮะในระดับต่างก็มาด้วยการวิ่งเต้นทั้งนั้นมาด้วยวิธี
อืม อืม
มาดำๆเทาๆกันทั้งนั้นแหละนี่ยังไม่พูดเรื่องซื้อขายตำแหน่งนะ
ครับ อา
มันมีประเทศไหนในโลกมันมีตำรวจประเทศไหนในโลกที่มีข่าวเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
<chuckles>
กระเลิกแบบไทยบ้างไหม
<laughs>
เอาเนี่ย
โอเค โอเคครับเดี๋ยวคงได้มีประเด็นในวงการตำรวจที่จะชวนท่านวิรุธมาคุยเพิ่มเติมต่อนะฮะวันนี้ขอบพระคุณมากจริงๆที่มาคุยกันในประเด็นนี้นะฮะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ